นายคิดว่านายจะปล่อยมือได้ไหม โอ้ยเอาใหม่ดิ ยืนได้ไหม <laughs> สู้ไหม ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ อึบ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ ยี่ ในที่สุดก็ยืนบนกะละมังได้แล้ว <laughs> โอเค เออปล่อยมือได้ไหมลองปล่อยมือสิ เออ เออ เออคลิปต่อไปสงสัยต้องมาดูว่าจะปล่อยมือได้ไหมโอเคไหมครับเออโอเคโอเคไปไปไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ